ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระมหาเฉลิมปิยทัสสี รักษาการเจ้าวาดวัดปัญญานันทาราม ขอโอกาสพระอาจารย์ทุกรูปเพื่อนสาธมิกทุกท่าน วันนี้นะครับกับผมสามเณรพัฒนสมบัติได้รับฉันทานุมัติจากพระอาจารย์ ให้มาทำหน้าที่อภิปรายขยายเนื้อความ สอดแทรกเค้าโครงแห่งธรรมะ ตามที่องค์สมเด็จพระชินสีศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทรงตรัสไว้ดีแล้ว วันนี้นะครับที่จะนำมาพูดนำมาอภิปรายกับญาติโยม ก็คือเรื่องใกล้ตัวเรื่องที่เรามองเห็นกันอยู่ทุกวัน เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับสังคมไทย เห็นกันอยู่บ่อยชัด ไม่ว่าจะเป็นทางหนังสือพิมพ์หรือว่าทางโทรทัศน์ มีข่าวปัญหาอาชญากรรม ข่าวทุจริตคอร์รัปชัน ข่าวปัญหาสังคม ข่าวปัญหาเยาวชน วันนี้นะครับที่ผมจะนำมาพูดกับญาติโยมก็คือปัญหาของเยาวชน ถ้าพูดถึงเยาวชนก็คือวัยรุ่นนั่นเอง วัยรุ่นนะครับเป็นวัยที่กำลังคึกคะนอง เป็นวัยที่กำลังลองผิดลองถูก บางครั้งบางคราวก็อาจจะทำผิดบ้างถูกบ้าง เราที่เป็นผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่ที่นี้ทุกคน มีหน้าที่ที่จะสั่งสอนอบรมเขาให้เดินในทางที่ถูกต้อง ผมก็เชื่อนะครับว่าที่นั่งกันอยู่ที่นี่ทุกคนเคยเป็นวัยรุ่นเคยผ่านมา ไม่มีใคร up level แล้วขึ้นไปโตไม่ต้องมาเป็นวัยรุ่นคือโตไปเลยก็ไม่มี เพราะว่าการดำเนินชีวิตของคนเราไม่ใช่การเล่นเกมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอยู่ที่ญาติโยมท่านทั้งหลายที่จะชี้แนะให้เขาเดินในทางที่ถูกต้อง เพราะว่าเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า เราทุกคนทุกท่าน มีหน้าที่ด้วยกันทุกคน เด็กเขาอาจจะไม่รู้ภาษาอาจจะไร้เดียงสา บางครั้งบางคราวก็ไปเจอคนที่หน้าตาดีหน่อยพูดจาไพเราะหน่อยเพราะว่าคนนี้ต้องดีกับเราจัง แต่ การใช้วิจารณญาณในการพิจารณาบุคคลนั้นเขายังมีไม่ถึงเหมือนกับพวกเราที่เป็นผู้ใหญ่ เราท่านทั้งหลายก็ต้องมีหน้าที่จะชี้แนะบ่มเพาะให้เขาได้รู้ นิสัยใจคอของบุคคล ดังเช่นบทกลอนที่ว่า กุหลาบแดงแฝงฤทธิ์คือพิษหนามเหมือนคนซามยามนอกหลอกลวงสี ครั้นพูดมาเจรจาแต่ละทีล้วนทำดีสรรเสริญให้เนินใจ คอยปั้นหน้าปิ้นตาเข้าลวงหลอกให้ช้ำชอกทุกตรมทนหมองไม่ ครั้นสำเร็จสมดังที่ตั้งใจก็จากไปไม่อาลัยและใยดี โดยวันนี้นะครับ ผมจะยกเรื่องข่าวที่เป็นปัญหาของสังคมไทยมาพูดกับญาติโยมหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือปัญหานักเรียนนักเลงนั่นเอง ถ้าเราฟังคำว่านักเรียนนักเลงนั้นมันจี๊ดนะครับว่า เยาวชนเราเนี่ย น่าจะส่งไปอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้ไปทำสงคราม ก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนักเรียนนักเลงก็คือนักเรียนนี่แหละครับ เป็นคนไทยเหมือนกันเราเป็นชาติไทยเหมือนกัน แต่ไม่รู้ทำไมต้องตีกัน บางครั้งเขาแค่มองหน้ากันเหยียบตีนกันยกมาทั้งโรงเรียนเลย ที่เห็นข่าวเป็นปัญหาบ่อยมากที่สุด บางทีขึ้นรถเมล์ ไปปาระเบิดใส่เขา ทำอย่างเป็นเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ คนที่เจ็บตัวก็คือญาติโยมประชาชนคนที่ไม่รู้หนู เสื่อมเสียทั้งตัวเองและก็ผู้อื่น ทั้งสถาบันการศึกษาก็ พลอยเสื่อมเสียไปด้วยอ่ะนี่มาจากโรงเรียนนี้โรงเรียนไม่ดีแน่เลย ต้องเป็นโรงเรียนนักเลงแน่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การที่เรา จะให้โอกาสเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราไม่รู้จักสิทธิโอกาสให้เขาได้ปรับปรุงตัวแก้ไขเขาก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าในสังคม รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยด้อยค่าต่อไปก็จะกลายเป็นเนื้อร้ายของสังคมที่บ่มเพาะไปเรื่อยๆ แต่ถ้าวันนี้เรารู้จักให้โอกาสเขาให้เขาปรับปรุงตัวแก้ไข ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางแก้ อดีตนะครับทุกคนผมเข้าใจว่าเราเคยมีอดีตที่เลวร้ายเหมือนกันทุกคน อยู่ที่เราจะใช้อดีตนั้นมาผันแปรกับตัวเองให้ มีบทเรียน ให้เราได้ใช้อดีตนั้นมาเป็นหลักในการแก้ไขในการดำเนินชีวิต ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เราสามารถนำสิ่งที่เป็นบทเรียนของเรานำมาสั่งสอนต่อเขาได้ เด็กทุกคนนะครับต้องการการสั่งสอนอบรมบ่มเพาะจากสังคม เริ่มต้นจากครอบครัวเป็นหลัก บางคนบางท่านพ่อแม่เลี้ยงลูกด้วยคอมพิวเตอร์เทคโนโลยี แท็บเล็ตโน้ตบุ๊ก บางวันไปทำงานมาไม่เคยได้เห็นหน้าลูกไม่เคยได้เจอหน้ากัน ตอนเช้าลูกไปโรงเรียนกลับมา พ่อแม่ก็กลับมาจากทำงานเหนื่อยแล้วเข้าหลับเข้านอนก็ไม่ได้คุยกัน แต่เวลามีปัญหาจริงๆก็ไม่ได้ปรึกษาพ่อแม่ บางทีไปเจอหน้าเพื่อนปรึกษาเพื่อนครูบาอาจารย์เนี่ย ถ้าถามมันตรงๆผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากเข้าไปปรึกษาครูบาอาจารย์ บางทีท่านทำหน้ายิ้มบ้างทำหน้าอย่างนั้นบ้างก็ไม่กล้า ทำความเป็นจริงแล้วนะครับในใจครูบาอาจารย์ท่านรักนะครับท่านอยากให้ลูกศิษย์ได้ดีแต่เราเองนะครับที่ไม่เข้าไปปรึกษาเข้าไปสนทนากับท่าน ก็ไปปรึกษากับเพื่อน เพื่อนก็ชี้แนะเราไปในทางที่ถูกบ้างไม่ถูกบ้างบางทีบอกว่ามาอย่างนี้ไปอย่างนั้นนะ เพื่อนคนไหนที่พูดดีสักหน่อยหวานล้อมเราสักหน่อยมันก็คงจะดีเพื่อนคนนี้รักเรามาก แต่เวลามีปัญหาจริงๆมันจะปัดสี่คูณร้อยไปก่อนเรา นี่ที่เราเห็นกันอยู่บ่อยนะครับ วันนี้ผมก็จะยก ตัวอย่างมาหนึ่งตัวอย่างซึ่งเป็นเรื่องของเราเรื่องราวของบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่จริงๆซึ่งได้รับพระศาสนาช่วยบ่มเพาะตัวเองให้กลายมาเป็นคนดี เด็กชายคนนี้นะครับก็มีบ้านอยู่ในสลัมอยู่ในสังคมชนบท มีพี่น้องกันอยู่3 คนรวมพ่อแม่เป็น5 คน ก็เป็นชีวิตธรรมดาของทุกคนนะครับอยู่อย่างมีความสุขนะครับอยู่ในเสียงนกเสียงกา เขามีพี่สาวอยู่2 คน เป็นลูกชายคนเดียวสุดท้อง วันหนึ่งพ่อของเขาไปติดหญิงคาราโอเกะ ก็เลิกกับแม่แล้วก็พ่อเขาก็ไปอยู่ต่างจังหวัด เขาก็ต้องอยู่กับพวกพี่ๆแล้วก็แม่ อยู่มาพี่สาวเขาก็มีครอบครัวไป แล้วก็เขาก็ต้องอยู่กับแม่ แม่ก็ต้องทำงานงอกแงกส่งเขาเล่าเรียนหนังสือ หลังจากนั้นครับตาของเขานะครับที่เป็นหัวหลักหัวตอที่อยู่ที่บ้าน คือไม่ใช่ไม้นะครับคือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ก็ ท่านก็พิการลง อัมพฤกษ์อัมพาต แม่เขาก็ต้องมีภาระมากยิ่งขึ้นก็คือต้องดูแลตาที่ป่วยแล้วก็ต้องส่งเขาเรียนเขาก็เรียนปกตินะครับเป็นเด็กธรรมดาร่าเริงธรรมดาปกติ ชาวบ้านก็ให้การรักชอบเขาว่าเขาเป็นเด็กกตัญญู แต่อยู่มาวันหนึ่ง เขาได้เลือกเดินในทางที่ผิดในทางที่ไม่ถูกต้อง ได้ไปอยู่กับพวกวัยรุ่น พวกที่อันธพาลติดยาทำให้เขาติดยาไปด้วย กลายเป็นเด็กเสเพลกลายเป็นคนที่ทำอะไรแล้วไม่เป็นที่ต้องการของสังคม ทั้งติดยาติดเหล้าติดบุหรี่ วันๆก็เที่ยวเตะโรงเรียนก็ไม่ไป สุดท้ายก็กลายเป็นเด็กติดยากลายเป็นเนื้อร้ายของสังคม ทั้งนี้ทั้งนั้นครับประชาชนชาวที่เป็นคนที่อยู่ในสังคมเดียวกันก็ไม่ให้การไม่ให้โอกาสไม่ ให้เขาได้รู้สึกว่าตัวเองน่าจะได้รับการแก้ไข ก็มีอยู่วันหนึ่ง เขาทะเลาะกับแม่ ขอกุญแจรถแม่บอกว่าผมอยากจะไปเที่ยวผมจะเอารถได้ไหมแม่ก็ไม่ให้ก็เถียงกันใหญ่เลยสุดท้ายก็บอกให้เพื่อนมารับก็ไปนอนบ้านเพื่อน ที่เรียกว่าหนีออกจากบ้านนั่นแหละ แม่เขาก็เสียใจร้องไห้ฟูมฟายมาก หาลูกชายคนเดียวนะไม่รู้จะไปอยู่ไหน ด้วยความเสียใจ ทีนี้ ชาวบ้านนะครับที่เขารู้ข่าวเขาไปเจอพอดีเด็กคนนั้นอยู่กับเพื่อนก็บอกว่านี่ เธอนะแม่เนี่ยร้องไห้เสียใจนะรู้ไหมเธอทำอย่างนี้กับพ่อแม่มันเป็นบาปนะ เด็กลูกชายคนเดียวเขาต้องบวชให้แม่ไม่ได้ทำอย่างนี้ พอเขาฟังแล้วก็รู้สึกคิดขึ้นมาได้ว่าตัวเองเกิดมาตั้งแต่เกิดไม่เคยทำให้พ่อแม่เสียใจสักครั้งน้ำตาไหลก็ไม่เคยมีแต่ครั้งนี้สงสัยว่าผิดมาก ก็คิดขึ้นได้กลับบ้านอย่างเร็ว ไปถึงไปเจอแม่ก็ลงกอบก้มกราบลงที่แทบเท้าของแม่ บอกแม่ครับ ผมเนี่ยชั่วจริงๆเป็นลูกแม่เป็นลูกชายคนเดียวไม่น่าจะทำอย่างนี้กับแม่เลยตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยทำให้แม่เสียน้ำตาเลย ผมเลยอยากจะออกไปจากที่นี่อยากจะหลุดพ้นจากเรื่องราวแบบนี้แต่มันถลำมาไกลแล้วนะครับแม่ผมไม่รู้จะทำยังไงดี ก็คิดไปคิดมาตัวเองบอกว่าแม่ครับถ้าผมยังอยู่ที่นี่นะผมไม่พ้นแน่ครับเรื่องติดยาผมอยากจะบวชนะแม่ แม่น้ำตาไหลเลยลูกพูดอะไรที่ไม่เคยฟังมาก่อน ก็บอกว่า ลูกจะบวชจริงเหรอถ้าลูกจะบวชแม่บวชให้นะ แต่ไปบวชข้าวร้อนเนี่ย ก็วันที่โกนหัว เป็นสามเณรพระผู้โกนหัวบอกจะตะปัญจกรรมฐานก็คือเกสาโลมานาขาทันตาตะโจ น้ำตาของผู้เป็นแม่ไหลหลั่งรินขึ้นมาด้วยความปลื้มปิติลูกแต่ยิ่งภาคภูมิใจไปกว่านั้นก็คือ ลูกชายบอกว่าแม่ครับ แม่ส่งผมเรียนจนจบป.6 แล้ว นี่ผมโตขึ้นมามากแล้วแม่ แม่เหนื่อยมากต้องดูแลตาด้วย ผมว่านะผมบวชเรียนดีกว่าแม่ จะได้ช่วยงานพระศาสนาด้วยจะได้ไม่ต้องเป็นภาระของแม่ด้วย แม่ยิ่งดีใจแล้วใหญ่ลูกจะเอาอะไรได้ทั้งหมด ก็บอกว่าแม่ผมบวชเรียนนะ ตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงทุกวันนี้สามเณรรูปนี้นะครับก็ยังมีชีวิตอยู่ยังอยู่ในวัดอยู่ในพระศาสนา ก็เป็นอุทาหรณ์ให้ญาติโยมได้ฉุกคิดนะครับว่าเส้นทางที่เราจะเลือกให้เดินเราให้ลูกเราได้เดิน มันอยู่ที่ตัวของเราเอง เราจะไปพึ่งพาคนอื่นให้ดูแลลูกเราก็ไม่ได้ ปัจจุบันเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่ญาติโยมต้องทำ อดีตนั้นให้มันเป็นบทเรียนมันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปอนาคตก็ยังไม่มาถึง ให้โยมคิดได้ว่าทุกคนเกิดมา มีผิดมีถูก ถ้าคนที่เกิดมาแล้วไม่รู้จักผิดก็คงจะเป็นเทพบุตรจุติลงมาเกิด ชีวิตเรานะครับไม่ได้โรยด้วยเกล็ดกีบกุหลาบ เราไม่ต้องไป ซ่าชีวิตนั้นเพราะมันไม่ใช่แฟนต้า ทุกคนเข้าใจนะครับ ดังเช่นสามเณรที่ท่านเห็นอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ท่านมาจากทุกทั่วสารทิศ มาด้วยจุดประสงค์เดียวกันก็คือ มาเพื่อจะเรียนหนังสือมาเพื่อจะพัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ก็ได้มาอยู่ที่วัดปัญญานันทาราม ได้มาเรียนหนังสือครูบาอาจารย์ที่ท่านเข้ามาสอนท่านเข้ามาสอนด้วยใจปัจจัยสักบาทท่านก็ไม่รับท่านก็ไม่เอาขอแค่ให้ลูกเณรของท่านได้เป็นคนดีประพฤติตัวเป็นคนดีเป็นตัวอย่างของสังคม และยังมีอาจารย์พระมหาสมพงษ์กันตธรรมโมผอ.โรงเรียน ซึ่งเป็นผู้ที่สละแรงกายแรงใจทุ่มเท สิ่งไหนที่เราทำถูก ท่านก็ว่าถูกสิ่งไหนที่เราทำผิดท่านก็จะช่วยตักเตือนช่วยแก้ไขให้ ซึ่งการที่จะมาอยู่ที่วัดนั้น หลวงพ่อท่านได้พูดว่าเรามาพึ่งพระศาสนาแล้วก็ขอให้ศาสนาได้พึ่งเราบ้าง และสามเณรที่นี่ทุกรูปเชื่อว่าเขาสามารถอยู่ให้ศาสนาได้พึ่งได้ เราก็เหมือนกันในวันนี้ สามารถที่จะเลือกทางชีวิตของลูกชายเราของบุตรหลานเราเพื่อที่วันข้างหน้าเขาจะได้ไม่เลือกเดินในทางที่ถูกไม่ถูกต้องในทางที่ผิด ท่านต้องคิดให้ได้ว่า วันที่ท่านมาเสียใจ ในวันที่มันสายไปแล้ว เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว ท้ายที่สุด ของการอภิปรายขยายความ ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยอันประกอบไปด้วยพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ เป็นบทกลอนดังนี้ ขอคุณพระพุทธรัตน์ขจัดเป่า อำนวยเอาญาติโยมพ้นทุกเข็ญ ธรรมรัตน์เปรียบเสมือนนาวาเย็น ไหลกระเซ็นซัดพาโยมพ้นภัยสังฆรัตน์ช่วยพัดขจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชนจนสงไขให้คุณโยมมีสุขอยู่ร่ำไปเจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญธรรมสวัสดีครับ